สองข้อผลอยู่นี่ อืม กัดแล้วกัดแล้ว กัดแล้วครับ กัดแล้ว ว่าท่านเห็น แล้วครับ มันมีสองขอกซ้อนกันที่ว่าหัน นำขอกหนึ่งมา <laughs> มาอีกขอกหนึ่ง นะครับ โอ้ส่งสายจนมันดึงยืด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 วัดบ่ทัน ประมาณ สองโลกว่าสามโลเนี่ยคือ บ่ทันเห็นตัวอยู่ เห็นเมื่อยก่อน วัดบ่ถนัดถนีปานใด โอ้ย
กินได้แล้วบ่ เอ้ยไง
ฮ่าฮ่า
ได้อีกกอกหนึ่ง
เย้ นี่นี่ว่า
ได้กอกหนึ่งไปใส่
มันที่นี่ละ
กบแช่เย็นบ่
กบแช่เย็น <laughs> กบ
ยังไงคิดนี่
กบแช่เย็นได้ผลครับ ใครกลัว
คุณบ้านไปคุณบ่
นี่กูนำมาบ่ มันอยู่แถวนี้แหละ
เอาไปหนีบ่ คนละคอกกันบ่
เออมันสองขอแล้ว
ได้ประมาณจักโล
จากว่า
แม่เกิดบ่
มันถึงสามบ่ บ่ถึงสามก็สองก็กลัว
เอาแล้วเอาแล้วตัว โอเคเอาแล้ว
โอ้บ่มีสิทธิ์หลุดละ สวัสดีครับผม มื้อนี้ก็มาออกล่าครับ อยู่ไม้ห้วยใกล้บ้านครับไม้เขื่อนปากมูลครับ มื้อนี้ มื้อนี้ก็มาพ้อกันหลายคนครับเซียนต้อมก็มีครับ เซียนหน่อยสองคน เรือสามลำครับผู้ละลำ ครับ พอดีมาเจอคอกครับ ก็ มีผลงานครับมื้อนี้ มาขอเหยื่อกบน้ำเสี้ยนเสี้ยนต่อมน้ำได้กบ กบแช่เย็นครับผม กะ ครับผลงานกะ ตัวนี้ก็ใส่ประมาณ สามโลครับ แต่ขอเบ็ด เจ็ดโอ เจ็ดโอคูกาดแข็ง ของนาชยาครับผม สุดยอดครับผม ขั้นกะ ขั้นเก่าครับขั้นฮันเตอร์ ฮันเตอร์เนมิซิสกะลอกตัวเก่าอีกครับลอกได้ว่า ได้ว่า ซี อาร์ ซี อาร์ ซี อาร์ อย่างวะ <laughs> หลงแล้วครับ ซี อาร์ ร้อยหรือว่า ซี อาร์ แปดศูนย์นี่ล่ะ มันซื้อได้ หาหกปีแล้วครับตัวนี้ ได้ว่าซื้อสองตัวครับ ซี ซี กับ ซี อาร์ ซี ซี กับฝา ฝาปรับ ฝาตัวนี้มันล่วงน้ำครับ ล่วงเบิดสองครับตัวนี้ก็ล่วงคือกันแต่ว่าปีต่อมาก็ไปหาได้ครับน้ำมันลดลงน้ำมันบกลงก็ไปหา กะ ส่วนมากผมจะเฮ็ดลอก เฮ็ดฝาลอกนี่ ล่วงลงน้ำหลายแล้วครับ สามสี่โตแล้ว มีแต่ลอกห่างครับบ่มีฝาบัดนี้ ลอกตัวใหม่ลอก สุซูกายิลังเนี่ยก็ตกลงน้ำเบิ่งสองสามมื้อนะครับ สวยคักครับก็เหลือรอกตัวเก่าตัวเดียวพอได้ใส่ ก็เหลืออีกตัวหนึ่งก็เป็นรอกสปูลตื้นครับผมนี่ก็มีผลงานเลยครับผม ก็ฝากท่านผู้ชมฝากเพื่อนๆนานาทุกคนทุกท่าน ติดตามเป็นกำลังใจเด้อครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ครับผม สวัสดีครับ